สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนอะเธอ
ที่หมอชิตค่ะ
ดูสิ ที่สถานีหมอชิตนะจ๊ะบขส.หมอชิต ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ผานกเขาจังหวัดเลย ถูกต้องไหมป้าย
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะหาชานชาลา นี่จ้ะ เราได้ซื้อตั๋วมา2ใบแล้ว นะ
ชานชาลาที่แปะอยู่ตรงนี้นะคะ
ขอบคุณครับ ซึ่งเรากำลังไปชานชาลา เพราะว่าเราเดินทางกันด้วย ซันบัสนะทุกคนนี่ให้ดูก่อน เราไปด้วยรถบัสซันบัสแต่ว่าเราเดินทางประมาณ3 ทุ่มแต่ว่าตอนนี้2 ทุ่มครึ่งเพราะว่าเผิงโยเริฟเขาแบบ ต้องการที่จะไปที่ท่ารถก่อนเราจะได้แบบไม่ต้องรีบร้อนทำเวลามากนักเนาะเพื่อนเนาะ เพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยว ตอนเราขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศในรถให้ดูนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะไม่ได้มากับแก๊ง T Story นะเพราะว่าเรามากับเผิงโยเริฟของเราคนใหม่ มาดูกันว่าทริปเนี้ยจะพังพินาศขนาดไหนเพราะว่า ในเรื่องของการจองเต็นท์นั้นเราก็ยังไม่ได้จองด้วย เราจองแค่ที่กางเต็นท์อย่างเดียวก็ไปดูกันหน้างานว่าจะมีเต็นท์หรือเปล่า และอย่างที่สองเลยที่เผิงโยเริฟกังวลเลยก็คือ ลูกหาบจะมีหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้างานนะจ๊ะตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นรถกันนะจ๊ะบ๊ายบาย เนาะ ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะจ๊ะบรรยากาศบนรถก็ ค่อนข้างสลัวสลัวเหมือนอยู่ใน hospital แห่งหนึ่ง หลังจากที่เราทราบผลว่าติดโควิดไม่ใช่ ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ผานกเขานะจ๊ะเพื่อนจะได้ไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา โอ้ยถึงโย เรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะมีลูกหาบหรือเปล่า รอดูกันนะจ๊ะปิดแบบยูทูบเบอร์กัน ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงที่เจกิมเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็แวะมากินข้าวเช้ากันก่อนเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้เรากินเป็นผัดกะเพราไข่ดาว ราคาไม่แพงด้วยนะ45 บาทเองอะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีบริการห้องน้ำฟรีด้วยแล้วก็ ยังไงเราก็ต้องรอรถที่เราจะขึ้นไปหน้าอุทยานอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะครับเราก็เหลือเวลาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะว่ากว่ารถจะเริ่มวิ่งก็ประมาณ ตี 5 6 โมงเลยนะจากที่พี่พนักงานด้านล่างเขาบอกเรามานะ ซึ่งเราก็จะใช้ระยะเวลาตรงนี้ในการ enjoy eating ยังไงเดี๋ยวเรากินข้าวเราก็รอรถกันไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปโผล่กันที่หน้าอุทยานเลยดีกว่า Enjoy eating นะจ๊ะ บ๊ายบาย นะครับ นี่ของยายฝ้ายจ้ะ ขอพิชิตภูกระดึง ตอนนี้เป็นเวลา 6:50 แล้ว เรามาดูกันว่าเราจะขึ้นไปถึงยอดภูกระดึงกี่โมงนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวเราถ่ายป้ายไปให้ดูแล้วก็เริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะจ๊ะบ๊าย แสงแรกของวันนะทุกคน หลังจากเดินขึ้นมาได้ประมาณ 10 นาที สู้ๆนะเผิง ถึงแล้วจ้าซำแฮกแล้วใช้เวลาจากข้างล่างลงมาประมาณ 40 นาที มือข้างบนก็สวยอยู่นะเอาดีๆซำแฮก ซึ่งข้างบนก็มีของขายเต็มแล้วเพื่อนๆดูจากร้านค้าแล้ว ก็คือตอนนี้ สภาพฉันก็คือซำแฮกจริงๆเธอ เราไปหาของกินกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้างในช่วงเช้านะจ๊ะ เอาแตงโมก็ได้ครับ
ครับ
หาตังค์กันนะแม่นะ
จ้า หาดีๆนะลูก10 บาท
<laughs>
คนเดียวเหรอครับ
มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ แต่ว่า
เขาไปหรือยัง
เขากำลังเดินขึ้นมาหาแม่
อ๋อ เพื่อนหญิงเพื่อนชาย
ผู้หญิงครับ นี่นะแม่นะ
จ้า
พักทานแตงโมก่อน
ชื่นใจไหม
จ้ะ
งูกันแทกชื่นใจจ้ะลูก
ใช่ครับแม่ หน่อย กินแตงโมกับแสงยามเช้า ก็เห็นเผิงโยอยู่ไกลๆตรงนู้นตอนนี้เราอยู่กันที่ซำแฮกเลยนะครับผมแล้วก็ จากข้างหลังเราเป็นวิวจากด้านบนซำแฮกนะ คือดีมากทุกคนดูดิ แสงแรกของวันพร้อมกับ ความหมอกหน่อยๆ ชีวิตเราก็มันเกิดมาเจอกับธรรมชาติอะไรแบบนี้แหละ ฉันว่านะ ทำงานมามันก็จะได้หายเหนื่อยเวอร์ แล้วก็ ระหว่างนี้เผิงโยแล้วก็กินแตงโมพร้อมกับน้ำโค้ก ซึ่ง ยังไงเดี๋ยวเราไปกันต่อนะว่าด้านบนเราจะ ใช้เวลาเดินกันอีกกี่นาทีแล้วก็ จากจุดเนี้ยถ้าทุกคนเดินขึ้นมาซำแฮกใช่ไหมทุกคนก็สามารถซื้อแตงโมเป๊ปซี่มากินได้นะแล้วก็เดินเข้ามาทางด้านขวาแล้วก็จะเจอวิวของซำแฮกที่เป็นแบบนี้สวยมากยังไงแล้วก็แวะพักตรงนี้สัก5 นาที10 นาทีแล้วค่อยเดินกันต่อเนาะ เจอกันด้านบนบาย ซำก่อสร้างแล้วจ้าทุกคน มีของกินตลอดทางเวอร์ เราแวะพักผ่อนโดยการกินไอติมกับบิสกิตก่อนนะจ๊ะ ของเผิงก็จะเป็น น้ำแดงกับนม
อืม
นาง enjoy eating มากตอนนี้
ฉัน I love เพลงว่ะ
I love เพลงของคุณพี่ที่เป็น ลูกหาบ เขามีจังหวะดนตรีในหัวใจเนาะ ไปเจอกันข้างบน หลังจากที่เดินมาประมาณ4ชั่วโมงเราก็ได้ถึงจุด ด้านบนแล้วนั่นก็คือป้ายครั้งหนึ่ง ในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงนะจ๊ะเหนื่อยมากจากด้านล่างเดินขึ้นมาประมาณ4ชั่วโมงนะประมาณ7กิโลนี่เราถึงแล้วเย้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับป้ายภูกระดึงกันนะจ๊ะ ถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก และไม่มีทางลบใครสักคนใจยังเก็บไว้ในหัวใจ ต้นไม้7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ใครโทรมาหาฉันเนี่ย
นางนี่ก็คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหมือนกัน <laughs> ถึงแล้วนะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่จุดกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะ เรากำลังจะมุ่งตรงไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณขออนุญาตดู บ่ายโมงแปดนาที เราเริ่มสตาร์ทจากข้างล่างก็ประมาณ 6:47 ถึงบ่ายโมง โอเครู้เรื่องขอบคุณเผิงที่ช่วยแก้ให้
ไม่แต่เราแวะทุกจุดไง
ใช่เพราะว่าเราแพ้ทุกซัมแล้วเราก็มีซัมไฟด้วยก็คือ ซัมของเผิงเองที่แบบก่อสร้างมา <laughs> ยังไงเดี๋ยวเราไปที่จุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเพื่อเช็คอินเอาพวก เลนตูนหรือว่า ถุงลอถุงลอนูนเหรอ <laughs> กันดีกว่าโอเค ถึงแล้วนะจ๊ะ
รถเวอร์
ขึ้นมาบนภูกระดึงก็ต้องกินอะไร
หมูกระทะ
หมูกระทะไปเลยสิคะ เรากินหมูกระทะในช่วงตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นหรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่า เรามีจุดมุ่งหมายก็คือเดินขึ้นมากินหมูกระทะเลยจ้ะ
อืม
เริ่มเลยกินหมูกระทะนะจ๊ะเพื่อนๆ น่ากินมากหลังจากที่เดินมาเหนื่อยๆ เจอน้องด้วยทุกคน นั่งกินหมูกระทะอยู่น้องก็เดินผ่านมาแบบงงๆเวอร์ ตอนนี้เป็นเวลา 6:07 นะจ๊ะ เราขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันบริเวณ The Nook and Something ตอนนี้พระอาทิตย์ยังขึ้นไม่สุดนะ เป็นช่วงที่ขอบฟ้ากำลังแบบเปลี่ยนสีพอดีอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็มาคนเดียวอีกแล้วนะครับ เพราะว่า เผิงโย่แล้วของเราก็คือนอนติดเตียงยิ่งกว่านึกว่าผู้ป่วย <laughs> แล้วค่อยเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆนะ ช่วงเวลา 6:53 นะครับพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีผู้คนขึ้นมาถ่ายรูปมากมายเลยนะ จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเราก็มากินกาแฟกันต่อนะเพื่อน นี่จ้ะ ได้อเมริกาโน่จากร้านพี่เดือนมา แล้วก็ เดี๋ยวเรารอเป็นไข่กระทะโจ๊กแล้วก็ ปังโกะกันด้วย อาหารเช้าของเรานะครับ ไข่กระทะ โจ๊กพร้อมกับ อเมริกาโน่ ฟินไม่ไหว สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้เรามีแผนจะไปสุดทางกันที่ผาอะไรนะฝ้าย ผาหมักดูก ซึ่งวันนี้เรา เช่าในส่วนของจักรยานมา เพราะว่าเราจะเดินทางโดยการปั่นจักรยานทั้งวันเลย ราคาล้อใหญ่ของเราจะอยู่ที่ 410 บาทนะเพื่อนๆ แล้วก็ ระหว่างทางจุดแรกที่เราแวะนะก็จะเป็นนี่เลยองค์พระนะครับผม มาไหว้สักการะบูชาก่อนที่จะเดินทางนะ เราจะได้เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะเพื่อนแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างทางก่อนไปผาหมากดูกของเราเนี่ย เราจะเจอวีรกรรมอะไรบ้าง แล้วก็ วันนี้แดดดีมาก ดีไม่ไหว ยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บ ภาพระหว่างทางไว้ให้เพื่อนๆดูนะสำหรับ Day 2 แล้วก็วันนี้เรายังมีในส่วนของการทำ Challenge อีกด้วย เพราะว่าเราจะ เป็นนี่จ้ะ Starbucks Challenge นะจ๊ะผมก็คือเราจะถ่ายรูปแก้ว Starbucks กับสถานที่ต่างๆของเราวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะว่า แต่ละสถานที่ที่เราถ่ายกับแก้ว Starbucks ของเรา มันจะเละเทะขนาดไหนเดี๋ยวเราเอาภาพมาฝากนะจ๊ะ บ๊ายบาย นี่เราอยู่น้ำตกถ้ำใหญ่ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ ไม่มีน้ำตก มีแต่ผึ่ง นี่ข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้เว้ย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ใบเมเปิลมันแดงมันจะสวยมาก แนะนำต้องมาหนึ่ง แค่นั้นแหละ ต่อไปเราไปไหนเดียวฝ้าย
เราจะไปที่สระอโนดาตนะคะ
สระอโนดาตเหรอตอนนี้เราอยู่กันที่ น้ำตกถ้ำใหญ่ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อว่า สระอโนดาตจะมีน้ำหรือไม่อย่างไรไปเดินทางกันเลยดีกว่า
ค่ะ
นั่นนะจ๊ะสระอโนดาต ซึ่ง ไม่มีอะไรเลยจ้า แห้งแล้งยิ่งกว่าทุ่งหญ้าสวานา นี่เราถึง ผานาน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ถึงแล้ววิวโคตรดีเลย เดี๋ยวพาไปดูวิวริมหน้าต่างก่อน ม่านริมหน้าต่างริมผาจะหนู โหแอบสูงอยู่นะเนี่ย แต่วันนี้เป็นวันที่แดดไม่แรงมากนะเพื่อนๆ โหสูงมาก ดู อันนี้คือริมผาสุดเลยนะ ทุกคนต้องระมัดระวังในการเดินไปด้วยนะจ๊ะ โอ้ถึงแล้ว ผานาน้อยนะเพื่อนๆสวยมาก นี่คือบรรยากาศบนผา เหยียบเมฆ คือมันสูงมากเลยนะถ้าดูด้วยตาเปล่าอะ แต่ในกล้องมันดูเหมือนไม่สูงเลยอะ บรรยากาศดีมาก นี่ไงร้านภูกระดึง
จองไหมครับ
จองไว้ใน Facebook อะครับ
มีป่าวะไม่ชื่อเราอะ
ไม่เอ้ยนี่ไงสีวันสี่ชิ้นคุณพี่
โอ๊ยฉันตกใจนึกว่าไม่มีไม่ได้กินนะ
นี่สี่ชิ้น
ไหนครับไหน
ใช่ครับ
ว่า
อ๋อแหมแล้วมา
เกือบอดกินแล้วคุณพี่
เจอชื่อ ที่เขียนผิดด้วยนะซอยยิกเลย
คุณพี่มีกาแฟด้วยเหรอ
เอาร้านกาแฟครับ
อ๋อคุณพี่กากัน
เออว่าลืม
นี่ครับใช้เม็ดนี่ตัวนี้ครับ
มาก หุยเอธิโอเปียด้วยอ่ะ
เอธิโอเปียครับ
ฉันอยากกินเอธิโอเปีย
ถ้าอยากเพิ่ม 10 บาทก็เป็นตัวนี้ครับตัวที่เพิ่งออกมาสบับ
อ๋ออันนี้เป็นอุ้ย
อ๋อ
เราเปิดมา22 ปีนะครับ
โอ้โห
โห คุณพี่
พี่
เราเปิดได้4 ปีกาแฟก็เป็นภูกระดึงครับแต่ตอนแรกไม่มีกาแฟเลย
สุดยอด
อ๋อ
ป้าป้าก็เปิดกาแฟให้ดู
เธอจะกินร้อนหรือกินเย็น
ฉันจะกินเย็นค่ะฉันจะแบบต้องการสดชื่น
อาหารก็มีนะครับ
กินเย็นก็หลัง 5 โมงเย็น
กินเย็นก็ต้องเย็นตาโฟครับ
<laughs> คุณลุงก็เล่นมุกหนึ่ง
นี่นะครับเรามีนะครับ
เออ มี
ไม่ตรง
เออ
ด้วยครบครันเวอร์
ปกยินดีคืนเงินนี่
ไม่ตรงปกยังดีคืนเงินว่ะ
ใช่ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเก็บเงินฝ้ายก่อน
ของเรา 120บาทครับ
พอรูปโปรไฟล์
ปึ้ง
ลุ้นนะผู้โชคดี ท่าน
เออเลิศเวอร์
อยากกินโค้กแต่ได้วุ้นมาแทน
สุดยอดโบราณแต่ร้านที่เขาจัดน่ารักมากเลย
อันนี้
กาแฟแบบพรีเมียม
ที่ใจเด็ดครับ30,000นะครับเคาน์เตอร์เราจ้างหามา7,000
อืม
สุดยอด
น้ำตาจะไหล
หารไป7,000แรงเวอร์
แรก กลิ่นคือแบบ นี่คือมือชงอันดับหนึ่งของเรานะจ๊ะ ยังไงทุกคนก็ต้องแวะมาป้าที่เนี่ยเนาะ
ไม่แน่ครับไม่แน่ คนวาสนาไม่ต้องกันก็ไม่ได้มา
<laughs> แต่กว่าจะมาถึงอะพี่คือเหนื่อยมากเลยเอาจริงๆไป
เป็นคนที่แข็งแรงด้วยครับ
ใช่ มันมีความแบบธรรมดาที่แบบ
พิเศษ
เข้าใจปะธรรมดาที่ดูแสนพิเศษอะอะไรแบบเนี้ย
ใช่แล้ว ร้านคุณพี่นี่รีวิวเต็มเวอร์
ใช่
แต่ร้านพี่เขารีวิวเยอะจริง
เหรอหนูเงินไปกับการนี้เยอะมากเลย
ใช่
จ้างอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยแต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่ผมว่า
ไม่ใช่คุณพี่ ไม่ได้จ้างหนูรู้
เหรอ
ของคุณพี่ดีด้วยแหละกาแฟเนาะ
เพราะอย่างหนูนี่พี่จ้างหนูไม่ได้นะให้นี่เขาจ้างไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เขาเป็นมีคุณธรรม หลับใจเย็นนะครับ
ครับผม โอ้ย
เธอเผ็ดร้อนนี่ซีปัง
เออฉันเผ็ดก็ได้ สุดยอด ฉันโหยหากาแฟแบบนี้มาตั้งหลายวันแล้ว
อุปกรณ์ในการรับประทาน
ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ หลังจากที่เราไปดูพระอาทิตย์ตกกันแล้ว แล้วก็ไม่เจอพระอาทิตย์ตกเพราะว่าเราไปสายกัน
ใช่
ก็กินส้มตำไปเลยสิคะ <laughs> ยอมใจไปเลยสิคะ เออ
แรงนะ
มีเป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ส้มตำแล้วก็มาม่า ในเมื่อฉันไม่เจอพระอาทิตย์ตก ฉันก็กินส้มตำยอมใจไปเลย จบนะเผิง
โอเคจบค่ะ
<laughs> เจอเพื่อนด้วยอ่ะ อุ้ยสีทอง สีทอง เฮ้ย ได้เวลากลับบ้านของเราเรียบร้อยแล้ว เรามาพักกันที่ภูกระดึงทั้งหมด 3 วัน 2 คืน คนที่มงไม่ลงก็ต้องเก็บกระเป๋า กลับบ้าน ยังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับมูลค่า ของทริปนี้ก็เสียหายไปหลายพันอยู่โดยค่าหมูกระทะ ยังไงเราก็ขอให้ทุกคน enjoy กับการใช้ชีวิตนะ อยากเที่ยวก็เที่ยวไปเลย สำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดช่องแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย ตอนแรกว่าจะปิดคลิปที่ เป็นนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือหมอกมันลงหนักมาก อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศแบบนี้ด้วยตัวของตัวเองนะ มันสวยมากจริงๆอ่ะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บอสด้วยนะครับสำหรับช่อง T Story Channel นะสำหรับวันนี้ลาไปด้วยภาพบรรยากาศหมอกสวยๆกันนะจ๊ะ บ๊ายบายภูกระดึง